องคมนตรีเปิดการประชุมวิชาการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย นายเกษมวัฒนชัย องคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เปิดการประชุมวิชาการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อ Healing Environment สิ่งแวดล้อมดีอยู่ดีมีสุขโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี รองประธานกรรมการมูลนิธิ ผู้บริหาร และบุคลากรจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศ เข้าร่วมประมาณ ห้าร้อย คน มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช จัดการประชุมวิชาการระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศ ในการพัฒนาศักยภาพการให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ป่วย ในพื้นที่ห่างไกลและธุรกันดาร ให้ได้รับบริการที่ทันสมัย ครอบคลุมการรักษาโรคเฉพาะทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์พัฒนาโรงพยาบาลในทศวรรษที่ ห้า เพื่อให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศเป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุขอย่างแท้จริง โอกาสนี้องคมนตรีมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่กรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สาขาที่มีผลงานดีเด่น บุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับรางวัลวิชาการระดับประเทศ บุคลากรทางการแพทย์จิตอาสาคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ลำไส้ตรง ด้วยการส่องกล้องโคโลนอสโคปี เครือข่ายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและอายุรแพทย์ที่ทำคุณประโยชน์อย่างยาวนาน ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย รวม สามสิบสาม คน ในการนี้ประธานกรรมการมูลนิธิได้ปาฐกถาเกียรติยศในหัวข้อ Healing Environment สิ่งแวดล้อมดีอยู่ดีมีสุข กล่าวถึงพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สาม ข้อ คือยึดมั่นการให้บริการการแพทย์ และสาธารณสุขแก่ประชาชนที่ห่างไกล และประชาชนยากไร้ พัฒนาคุณภาพทุกด้านอย่างต่อเนื่อง และนำความดีความเก่งออกไปทำงานในชุมชน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของบุคลากรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายเป็นโรงพยาบาลขนาด หกสิบ เตียงให้บริการตรวจรักษาประชาชนในอำเภอด่านซ้ายประมาณ ห้าหมื่นสองพัน คนและเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของโรงพยาบาลใกล้เคียงเช่นโรงพยาบาลภูเรือและโรงพยาบาลนาแห้วและยังให้บริการตรวจรักษาประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านเนื่องจากมีพื้นที่ชายแดนติดต่อกัน
องคมนตรีเปิดงานเทศกาลสินค้าโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เอ็มแกรนด์ฮอลล์ ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิโครงการหลวง เปิดงานเทศกาลสินค้าโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับ เดอะมอลล์กรุ๊ป จัดขึ้น ภายใต้แนวคิด Color of Table สีสันชาวดอย เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการช่วยเหลือชาวไทยภูเขาให้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ส่งเสริมการปลูกพืชเมืองหนาวแทนการปลูกฝิ่น ส่งเสริมและพัฒนาชาวไทยภูเขากว่า สองแสน คนใน ห้า จังหวัดภาคเหนือ มีผลิตผลเมืองหนาวและผลิตภัณฑ์แปรรูปกว่า หนึ่งพัน ชนิด ครั้งนี้ได้รวบรวมสินค้าและผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงมาให้ประชาชนได้เลือกสรรอาทิ ฟักบัตเตอร์นัท รูปทรงคล้ายน้ำเต้าผิวสีเหลือง นำไปปรุงอาหารได้เหมือนฟักทองทั่วไป มีกากใยอาหารสูง ไขมันต่ำ แบล็คเบอร์รี่ ผักสลัดต่างๆ ทั้งคอส ร็อกเก็ต โอลิฟเขียว โอลิฟแดง และเรสโครัน และเนยแข็ง โฮมิลแฟนตาชีส นม นมควายผสมนมแพะ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มสินค้าใหม่เช่น Royal Project Berry Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ น้ำผึ้ง และรวงผึ้งโพรงในสวนกาแฟ รวงผึ้งโพรงธรรมชาติ แหล่งพลังงานโปรตีน และวิตามิน อุดมด้วยแร่ธาตุ ชุดชาเขียวอ่างขางคัดพิเศษ และผลิตภัณฑ์กลุ่มสกินแคร์อาทิ ครีมบำรุงผิวรอบดวงตา ผสมสารสกัดจากฟักข้าว ครีมบำรุงผิวหน้า ผสมสารสกัดจากใบชาเมี่ยง และยังมีสินค้าแปรรูป สินค้าหัตถกรรม ไม้ดอกไม้ประดับ จากการพัฒนาอาชีพของเกษตรกรบนพื้นที่สูง ที่ได้รับการส่งเสริม รวมถึงอาหารพร้อมทานที่ปรุงสดใหม่ จากวัตถุดิบคุณภาพของโครงการหลวง โดยจะจัดไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดอุตรดิตถ์และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่จังหวัดเลย พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาและคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านห้วยลึกอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมในโครงการกองทุนการศึกษาจัดการเรียนการสอนชั้นอนุบาลสองถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียนหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนโอกาสนี้องคมนตรีเป็นประธานเปิดอาคารเรียนความสูงสองชั้นเจ็ดห้องเรียนสร้างขึ้นเนื่องจากขาดแคลนห้องเรียนและเป็นพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและชุมชน โดยได้ดำเนินโครงการด้วยการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆส่งเสริมสุขภาวะทางร่างกายและสังคมสร้างความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทยส่งเสริมการออกกำลังกายและรู้จักป้องกันตนเองจากภัยคุกคามรูปแบบต่างๆทำให้ผู้เรียนมีทักษะในการดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบปลอดภัยและเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมในโครงการและกิจกรรมต่างๆเช่นโครงการโรงเรียนคุณธรรมและวิถีพุทธโครงการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี ช่วงบ่ายองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ห้าสิบสองอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยซึ่งเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกและหลักสูตรทวิศึกษาได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยปัจจุบันมีนักเรียนหกร้อยแปดสิบห้าคน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนหรือ อาร์ ที มีนักเรียนสอบได้คะแนน หนึ่งร้อย คะแนนเต็มในชั้นประถมศึกษาจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญรวมทั้งมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายเพื่อค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมเช่นห้องสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่งงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริศูนย์ต้นแบบการจัดการศึกษาเรียนรวมห้องสตาร์ดี้รูมในหอพักนักเรียนศูนย์การเรียนรู้เครื่องเงินชาวเขาสนามไร้กอล์ฟร้านกาแฟเคียงดอยอาคารแพทย์แผนไทยและโรงสีข้าวเฉลิมพระเกียรติ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดสรรเงินทุนพระราชทานจัดซื้อจักรปักคอมพิวเตอร์เครื่องตัดสติกเกอร์เครื่องฉลุไม้ ซี เอ็น ซี และเครื่องพิมพ์สามมิติเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนนอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนรู้รักอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นซึ่งมีกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่สี่กลุ่มคือชาติพันธุ์ไทยเลยไทยดำไทยพวนและไทยม้งเช่นดนตรีพื้นบ้านและการละเล่นสามผีจังหวัดเลย ในการนี้องคมนตรีเป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่มซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปมอบแก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว ตลอดทั้งวันที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอาทิสำนักงานกิจการยุติธรรมศาลแขวงพระนครเหนือเขตหลักสี่และสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยรวมถึงประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้ทุกวัน ณ ชั้นหนึ่ง อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ห้องรับรองชั้นสอง อาคารวิจัยเคมี สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และชั้นหนึ่ง อาคารสำนักงานหนึ่ง พระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที